ผมแวะมาเบิ่งบ้านกับที่ดินที่ประมูลไว้หลายปีแล้ว บ่ได้เข้ามาใช้ประโยชน์จักเทื่อ บ้านบ่มีคนอยู่อาศัยครับ ผมจั่งค่อยกล้าเข้ามาประมูล เจ้าของเก่าเพิ่นสร้างไว้แต่บ่ทันแล้วดี เพิ่นล้มป่วย เพิ่นก็เลยถิ่มบ้านไป ที่ดินก็เนื้อที่ 4 ไร่เศษ ผมบอกเจ้าของเพิ่นว่ามีสิ่งมีของอยู่ในบ้านบ่ ให้มาขนออกไปให้เบิด มีถังน้ำกับปั๊มน้ำอยู่หลังบ้านก็มาย้ายออกไปซะ ผมบ่เอาดอก แล้วก็ในความเป็นจริง เฮาประมูลที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างได้ เฮาสิได้แค่ที่ดินกับสิ่งปลูกสร้างเท่านั้นเด้ครับ บรรดาทรัพย์สินภายในบ้านบ่ว่าสิเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือแอร์ ปั๊มน้ำ ถังน้ำ มันบ่แม่นของเฮา ต้องคืนให้เพิ่นไปครับ นักประมูลทั้งหลายอย่าสิคิดโลภ ศึกษาระเบียบกฎหมายให้มันดีๆ เดี๋ยวสิถืกข้อหาลักทรัพย์เด้อครับ มาเบิ่งเที่ยวนี้เทิงปั๊มน้ำถังน้ำก็หายไปแล้ว ไฟฟ้าก็ถูกตัดแล้ว เหลียวเบิ่งนาก็มีแต่หญ้ารกอึ้งตึ้ง แปลงนี้กะว่าสิเก็บไว้เก็งกำไร อยู่ห่างจากอำเภออาจสามารถแค่ประมาณ 3 กิโลเมตร ผู้ใดได้ผัวฝรั่งรวยๆ มาซื้อไว้เป็นบ้านพักตากอากาศส่วนตัว เฮ็ดเป็นพูลวิลล่าก็ได้เด้อครับเนี่ย